ง่ายมาก
คือหลักสูตรอื่นอะเรียนแล้วลืมนะ
โอ้โหอันนี้ไม่มีลืม อันนี้จำ
วันนี้
ตลอดชีวิตเลยพี่กบครับผมอันเนี้ยโอ้โห สุดยอดเลย
พี่โทเรียนมาลืมหมด ไอ้ที่จำจนวันตาย
โอ้ อันนี้จำมันตาย ใช่ครับ โอเคสวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มารีวิวเนี่ยครับผมตัวนี้นะครับตัว macbook ตัว 13 นิ้วปี 15 นะครับ อาการก็คือเครื่องนี้แบตบวมครับผม สังเกตว่าจอมันจะอ้าๆอย่างนี้นะครับผมนี่เพราะว่าแบตเตอรี่มันบวมดันตรง trackpad แล้วก็ดันตรงคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนที่มีอาการอย่างนี้ก็สามารถนำมาเปลี่ยนแบตได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะครับ จะ แกะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีแบบเป็นสปริงเด้งขึ้นมานิดนึง เพราะว่า มันค่อนข้างจะบวมเยอะนิดนึงนะครับ
จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลย
มันเป็นอะไร
ปึ๊บ
ดูไม่ผ่าน
มี
ไปเรียนโรงเรียน
เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนแบตเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการที่มันบวมมันจะหายไปนะครับผม มันจะแบบปกติมากๆเลย
แต่ว่าก็ขึ้นได้เลย แต่เช้าขึ้น
นี่นะครับ มันจะกระเด้งนิดนึง
กรุงเทพ
มีอะไร
หน้าว่าสอง
มันก็เป็นได้ไหม
โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราแค่เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับ แค่เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่อย่างเดียว นี่ อันนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมถอดออก
อยู่ตรงไหน
โอเค
อันนี้เสร็จแล้ว ก็โทรเกียร์
นี้
ก็จะ
ต้องแกะตัวสายแพร trackpad ตรงนี้ออกก่อนนะครับ
ยังตัวนี้เลย
ปึ๊บ นี่
อ่าน
นะครับ แล้วก็ จะมีน็อต อยู่ตรงนี้นะครับ
พวกนี้ไง
ผมคิดว่าเดี๋ยวจะแกะลำโพงออกมานิดนึง
เป็นสังขาร
จะได้แกะง่าย เป็นถังข้าวป่ะ
เท่าไหร่
นี่นะครับ จะได้แซะออกง่ายนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
พวกพี่สั่งข้าวไม่บอก
พี่ถามอยู่ พี่
ไม่ได้บีบเลย
ที่บอกสามครั้งเหรอ
เอามารับเพื่อ
ไม่ใช่สามครั้ง
โอเคประมาณนี้นะครับ จุดที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือเวลาเราใช้น้ำยาลอกกาวนะครับ เราจะ แบบตั้งแบบนี้ นะครับ ตั้งแบบนี้เนี่ยแล้วก็ผมจะใช้น้ำยาลอกกาว
ต่อไฟ
ราดลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยาลอกกาวมันไหลลงมาโดนจอตรงนี้
ไม่ไฟ นี่ครับไฟ ไม่ได้ ไม่ทาง
โอเค
โทรไปหา
อย่างนี้นะครับ
ดูวิดีโอ
น้ำยาลอกกาวมันจะทำปฏิกิริยากับตัวกาวให้หยุดความเหนียว ไว้ครู่หนึ่ง แล้วพอน้ำยาลอกกาวมันระเหยไปหมดก็จะกลับมาเหนียวอีกครั้งนะครับ
กูเมนูมันหาย กดไม่ได้
โอครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ครับครับผม
กดไม่รู้
รุ่นไหนครับ
อันนี้ของ
อ๋อเปลี่ยนคีย์บอร์ดอยู่2,500ครับ ครับผม
ใบ
อาการเป็นอะไรครับ อาการมันเป็นแค่บางตัวเหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ย อันนี้มันกดไม่ได้หรือว่ามันเป็นไงกดไม่ติดเหรอครับ ส่วนมากถ้ากดไม่ติดต้องเปลี่ยนยกครับผม ต้องเปลี่ยนยกแผงเลยแต่ถ้าแบบว่าเป็นปุ่มแตกอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนแค่บางตัวได้ครับ ไม่นานครับประมาณ3ชั่วโมงครับ โอเค
รุ่นนี้ขายต่อได้ประมาณเท่าไหร่
มันมากเลย
ถึง 20,000
ต้องนัดก่อนครับผมนัดเข้ามาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวจองคิวมาทางไลน์ก็ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวพอ ลูกค้าจะมาวันไหนก็เชิญได้เลยแล้วก็รอรับได้ครับ
แต่จริงมันยังเร็วมาก
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ไม่น่าจะขายมัน
ขายก็เสียดาย อืม
โอเคนะครับตอนนี้แกะตัวแบตออกมาแล้วทีนี้ก็มาเก็บกาวพวกนี้นะครับ
ต่อไหนบ้าง มาจริง
ตอนนี้ข้อควรระวังก็คือน้ำยาที่มันอยู่ตรงนี้ครับ ขอบด้านล่างพวกนี้ต้องเก็บแบบ แล้วก็เดี๋ยวต้องเอา พัดลมมาเป่าให้มันแห้งเลยนะครับ ไม่งั้น
อ๋อ
ทำให้บอร์ดช็อตได้นะครับผม
ก็เหมือนกับ
โอเค
ราคาเลย A ป่ะ A R A P
ต้องใช้
นี่ครับผม
ไม่ต้อง
22
ได้แล้วทีนี้ก็ผมจะเป่า
อืม
ให้พัดลมเป่านิดนึงนะครับ
ตอนนี้ต้องอีก
โอเค
ตรงหน้า
โอเค
อืม
เอามาทำได้
ขึ้นต่อเลย
ทำไม่ได้ เอาลำโพง โอเค
แต่ใช้ได้ปกติ
แต่ต้องเปลี่ยนมาที่สาขาบางนาใช่
อันนี้แบตเตอรี่ก้อนใหม่
สามมา
เดี๋ยว โดนตี
แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับอันนี้ เทียบดูก่อนนะครับ ผมจะแปะลงไปเลย
วางได้ไหม
ลำโพงปกติ ปกตินะบลูทูธ
ดีนะ
โอเค ผมจะใส่ลำโพงกลับไปนะครับ
อืม อืม
ไปต้องขับจะมองแน่นอน
ม่วง
ต่อ
โอเคครับทีนี้เราก็จะใส่ตัว trackpad นะครับเข้าไป
บางผมก็
กดดันเลย
ทีนี้เราจะมา test ตัวแบตเตอรี่นะครับ
เปลี่ยนการ์ดไวไฟแล้วก็เปลี่ยนลำโพง รวมกัน4,000 บาท
นี่รับบัตรเครดิต รับเครดิตครับ
รับ บัตรเครดิตการ์ด3%
อืม น่าจะเป็นเด็กอะไรก็ตาม
อันนี้แบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับผมมันจะบวมมากๆเลยครับผม แต่ว่าก้อนใหม่ก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้ผม
ไม่เป็นทีเดียวแล้ว
เปิดจากตัวแบตเตอรี่ก็ได้แล้วครับ
เนี่ย เนี่ย อ๋อ
ขอบคุณครับพี่เกียรติ
มา
น่าจะใช้ได้ครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นิดนึง ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 75% นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณพี่เกียรติมากเลยที่ช่วยคอมเมนต์ให้นะครับผมแล้วก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับที่ร้านมีทั้งหมด6สาขานะครับมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค แล้วก็ผมอยู่สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ตรงข้าม Mega Bangna ก็เอาไว้ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เกียรติ
ก็ มัน